สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ห้องครูนุ้ยที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดียามบ่ายยาม 4 โมงนะคะ วันนี้กิจกรรมหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องของคำคล้องจองไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนความรู้ของนักเรียนโดยผ่านกิจกรรม Word Wall คำคล้องจอง เรามาดูลักษณะกิจกรรมกันนะคะว่า เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆทำอย่างไร รับรองว่ากิจกรรมนี้เด็กๆต้องชอบและสนุกแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาละค่ะ เด็กๆคะเห็นไหมคะว่า เอาละค่ะ เด็กๆ มองเห็นครูนุ้ยกันไหมคะ นี่ทำให้ตัวเล็กนิดนึงนะคะ เด็กๆ คะนี่คือลักษณะกิจกรรม Word Wall คำคล้องจองของนักเรียนชั้นป .3 เป็นคำคล้องจอง2พยางค์นะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบความรู้ของเด็กๆกันนะคะว่าเด็กๆมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคำคล้องจอง2พยางค์มากน้อยแค่ไหนนะคะ ลักษณะของกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีแอป Word Wall ส่งไปให้นะคะ จะมีลิงก์ส่งไปให้ในกลุ่มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเด็กๆสังเกตดูฝึกอ่านคำนะคะ ข้าวไหม้แข่งขัน น้ำเย็น สาวแก่ ร้องเพลง เหม็นเน่า ท้องฟ้า อดอยาก ใจร้าย ตักเตือนนะคะ มีคำอยู่ทั้งหมด 10 คำ แล้วหลังจากนั้นให้เด็กๆลองมาดูว่ามันคล้องจองกับคำไหนจับคู่คำคล้องจอง เมื่อนักเรียนเจอแล้วอย่างเช่นคำว่าข้าวไหม้นักเรียนก็ใช้นิ้วของนักเรียนนะคะ ลากข้าวไหม้คู่กับอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกข้าวไหม้คู่กับอะไรเนาะเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างสักหนึ่งคำดีกว่าเนาะ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ให้ดูแค่ข้อเดียวพอคำว่าอดอยาก เมื่อกี้คำว่าอดอยากคำว่าอยากสะกดด้วยสระอา มาตราแม่กก เพราะฉะนั้นคำที่ขึ้นต้นด้วยวรรคต่อไปก็จะต้องเป็นสระอา แล้วก็สะกดด้วยมาตราแม่อะไรคะถูกต้องมาตราแม่กกนะคะ อดอยากคู่กับคำว่าปากเหม็น นักเรียนก็ลากมาเลยนะคะ อดอยากกับปากเหม็นนะคะ อย่างนี้นักเรียนได้1คะแนนนะคะ หวังว่าคงจะไม่ยากแล้วก็นักเรียนจะสนุกกับเกมนี้นะคะ รบกวนผู้ปกครองเปิดลิงก์ให้นักเรียน